สวัสดีครับวันนี้ทุกท่านกับผมช่อง Boontum coco กันเลยนะครับวันนี้ผมจะมาทุกท่านนะครับไปทำการตัดแต่งกิ่งชะอมนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาทำการตัดแต่งกิ่งชะอมแบบผิดแปลกจากรูปแบบอื่นไปเลยโดยเราจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นใบจักตัดไม้นะครับที่เอาไว้ใส่กับเครื่องตัดหญ้าผมพูดอย่างนี้ไม่งงเนาะมันคือใบจักตัดไม้ที่เอาไว้ใส่กับเครื่องตัดหญ้านะครับมันจะเป็นรูปร่างลักษณะเป็นวงกลมอย่างนี้นะถ้าจำไม่ผิดมันประมาณสัก10 นิ้วนะเส้นผ่าศูนย์กลางหรือเปล่าแล้วก็เจ้าตัวขอบๆนี้ครับอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนโซ่นะครับเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรโซ่เอาไว้ตัดไม้โดยเฉพาะเลยนะเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นการทดลองใช้ครั้งแรกของผมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าในการใช้เจ้าตัวใบจักตัดไม้เนี่ยมันสามารถตัดแต่งกิ่งต้นชะอมอย่างนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปทำการ เปลี่ยนเจ้าตัวใบนี้เลย เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันแล้วไปทดลองกันแล้วมันใช้ได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับเปลี่ยนเจ้าตัวใบตัดหญ้านะครับไปใส่เป็นใบเลื่อยตัดไม้แทนไม่งงเนาะใบตัดหญ้ากับใบเลื่อยตัดไม้วงเดือนไม่น่างงเลยไปเปลี่ยนกันเลยเทคนิคในการเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับให้เรามีเจ้าตัวนี้นะครับนี่เหล็กเส้นอย่างนี้นะครับหรือว่าเป็นตะปูก็ได้นะแล้วก็ เป็น ประแจแหวนนี้เอาไว้ขันน็อตจำไม่ได้ว่าเบอร์อะไร ก็ ใช้เจ้าตัวเหล็กเส้นนะครับสอดใส่เข้าไปในรูนะตรง หัวมันจะมีรูอยู่เราก็หมุนให้มันเข้าล็อกกัน เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะทำคลิป เปลี่ยนให้ดู ปั๊บนี่พอมันเข้าล็อกแล้วนะครับมันก็จะหมุนไม่ได้แล้วเราก็ใช้เจ้าตัวประแจเนี่ยนะ หมุนเอาหมุนออกเอาใช้ประแจนะครับขันหัวน็อตออกมาเลย นี่ฮะ ถ้าแบบลักษณะใบมันคว่ำอยู่อย่างนี้นะครับให้ขันเข้ามาหาตัวเองนะ ขันเข้ามาหาตัวเองนี่แล้วมันก็จะออก เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนเปลี่ยนใบกัน ก็ระหว่างหมุนนะครับระวัง ใบจักตัดหญ้าด้วยนะครับเพราะว่า มันคม นี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าใบตัดหญ้านะ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าใบจักตัดไม้นะ ไม่งงนะ <laughs> นี่นะครับ พอเราแกะออกมารูปร่างลักษณะหน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับใบก็จะออกหนักๆหน่อยนะส่วนขอบๆนี่ก็จะเป็น ฟันเหมือนฟันเลื่อยที่เอาไว้ตัดไม้เลยนะฟันเป็นลักษณะฟันเดียวกันเลยนะครับ นี่นะแล้วก็ตรงด้านหน้าเขาก็จะบอกนะครับว่าใส่แบบหมุนด้านไหนนะอย่างนี้นะ ก็เจ้าตัวหนังสือที่เอาไว้สกรีนน่ะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เราจะไม่ไปซีเรียสกับเจ้าตัวนี้เราจะมาซีเรียสกับว่ามันจะใช้งานได้หรือไม่ได้แค่นั้นพอ แล้วเราไปใส่กันเลยนะครับก็ในลักษณะของเจ้าตัว เครื่องตัดหญ้ามันคว่ำอยู่อย่างนี้นะแล้วก็ใส่เจ้าตัวใบเนี้ยคว่ำไปเลย เพราะว่า มันจะหมุนตาม แนวลูกศรนี้ คว่ำไป ปั๊บนี่นะ ให้ระวังเจ้าตัวฟันด้วยนะครับฟันมันคมนะ แล้วก็มาทำการขัน ฝากลับไปอยู่ที่เดิม ระหว่างขันนี่นะครับ ก็ขันให้มันตึงๆมือนะ ตึงๆแบบตึงเลยนะ เพราะว่า กลัว ใบมันกระเด็นออกมาได้นะครับ อันนี้ผมก็ขันให้มันตึงมือเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ ทดลอง ใช้ใบตัดกันเลย นี่นะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการใส่ใบตัดไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ให้เจ้าตัวโลโก้มันนะ หันหน้าขึ้นมาข้างบนนะ ส่วนข้างหลังเนี่ยมันจะไม่มีโลโก้อ่ะผมจะหมุนให้ดู นี่ข้างหลังมันจะไม่มีโลโก้เห็นไหม แต่ข้างหน้ามันจะเป็นอย่างนี้ นี่ เอาโลโก้ของใบนะครับ หันขึ้นมาข้างบนเจ้าตัวเครื่องตัดหญ้าแล้วนะอันนี้ถือว่า ใส่ถูกวิธีนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเครื่องตัดหญ้าของเรานะ มันจะหมุนไปทางซ้ายมือตลอดเลย อันนี้ก็ ลูกศรก็ชี้ไปทางซ้ายมือนะนี่ ปิ้วอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยว่า มันจะ work หรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะทำการตัดนะครับ ต้อง ตรวจเช็คอุปกรณ์ safety ให้ดีนะ แว่นตานะครับ ต้องพร้อม รองเท้าบูทต้องได้ เสื้อต้องเป็นเสื้อแขนยาวนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรา ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัวใบมีดตัดไม้ที่ใส่กับเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็สำหรับตัวผมนะส่วนตัวผมแล้วว่าผมว่ามันใช้ได้ดีเลยนะถ้าเกิดผมไปใช้มีดหรือว่ากรรไกรตัดกิ่งยักษ์แทนอย่างนี้นะครับมันก็จะเหนื่อยล้ากับตัวเราเองด้วยนะครับแล้วมันก็เป็นอันตรายด้วยนะเนี่ยสำหรับที่ผมใช้เจ้าตัว ใบตัดไม้ที่ใส่กับเครื่องตัดหญ้าผมจะพูดงงไหมเนี่ยใบตัดไม้ที่ใส่กับเครื่องตัดหญ้ามันอาจจะคล้ายๆกันนะครับ ก็ น่าจะเข้าใจเนาะผมว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันทุ่นแรงเราได้เยอะเลยนะครับผมตัดก็แค่แป๊บเดียวนะก็คือเสร็จเลยแล้วก็บาดแผลนี่ไม่มีเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็มาจากการใส่เครื่องป้องกันตัวนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวแว่นตาหรือว่าเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วก็เจ้าตัวรองเท้าบูทของเรานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือไอตัว ชนิดอุปกรณ์ที่เราใช้ตัดเนี่ยมันยาวนะตอนเราตัดไปเนี่ยถ้าทุกท่านสังเกตดูดีๆนะ ต้นชะอมผมอ่ะมันสูงมากเลยสูงจนแบบขึ้นไปถึง ยอดของต้นมะพร้าวเลยบางทีตัดไปแล้วมันก็ลงมาโดนหัวอะไรบ้างอย่างนี้ก็มันก็ไม่ได้ทำให้บาดเจ็บขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าใช้ดีเลยเจ้าตัวใบตัดไม้ที่ใส่กับเครื่องตัดหญ้านะถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะที่Lazada หรือไม่ก็ Shopee นะถ้าตัวสำหรับตัวนี้นะผมซื้อมาอยู่ที่ในราคา184 บาทนะครับหรือว่าก็ตีไปราวๆ200 บาทนะครับระหว่างที่ใช้นะผมตัดต้นชะอมไปประมาณเกือบ200 ต้นนะ เพราะว่าเจ้าตัวส่วนของผมนะครับผมปลูกต้นชะอมเยอะโอ้โหเสียงไทยแลนด์นี่ดังมากเลยผมปลูกต้นชะอมเยอะนะครับอยู่ที่สวนของผมนะพอตัดไปแล้วผมลองดูคมมีดของมันนะครับก็คือมันยังคมอยู่นะมันสามารถตัดได้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็ลักษณะในการตัดไม้มันนะถ้าไม้ที่แบบใหญ่เท่าข้อแขนผมเนี่ยอย่างเงี้ยเอาไหว เนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ยผมว่าสูงสุดน่าจะใหญ่ขนาดนี้นะ ให้สูงสุดเต็มที่ขนาดนี้เลยเพราะถ้าเกิดใหญ่กว่านี้ เขาเรียกว่าอะไรต้นไม้มันอาจจะทับใบมีดแล้วใบมีดมันก็อาจจะหยุดนะครับก็ ถ้าเกิดตัดต้นชะอมเนี่ยใหญ่สุดเนี่ยเท่ากำปั้นเนี่ยตัดได้สบายเลยครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะขอลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับถ้าเกิดใครนะครับอยากจะให้ผมรีวิวหรือว่าทำอะไรก็สามารถทักแชทไปได้ข้างล่างนะหรือว่าคอมเมนต์ไปได้ข้างล่างนะครับก็สำหรับนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บายอันนี้ก็มืดเลยนะครับ